พี่นิวค่ะ
เดี๋ยวเจ๊กทอดให้เอาเท่าไหร่
20ค่ะ
ได้แค่2ชิ้นนะ20เจ๊กทอดกัน
เด็กขี้เหนียวเหรอคะ
แต่ว่าเหมือนทอดนี้ต้องทอดนานนะเพราะว่ามันต้องแบบ10 นาทีอ่ะ
พี่นิวขอนานปะเมนูนี้ขอนานปะ
ก็ขอ
ขอเมื่อไหร่
อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
ขออาทิตย์ที่แล้วแล้วเขาก็ทำให้เลยใช่ปะ
ผู้ชายก็อย่างนี้แหละ
พี่ขอโตเกียวเข้าไปเนี่ย
นิวขนมโตเกียว
โตเกียวมันทำยาก
จะเป็นเดือนแล้วพี่ยังไม่ได้กินเลยนิว
ต้องมีเตาปิ้ง
เห็นไหมมันต้องมีเตาปิ้งนิวบอก
ต้องมีเตาอะไรอย่างเงี้ย เรื่องน้ำมันอ่อน
มันแค่ตีแป้งเองนะนิวแล้วก็มาทำแต่จะเป็นเดือนแล้วพี่ยังไม่ได้กินเลยนิว
ต้องมีเตาปิ้ง
เห็นไหมมันต้องมีเตาปิ้งนิวบอก
ต้องมีเตาอะไรอย่างเงี้ย เรื่องน้ำมันอ่อน
มันแค่ตีแป้งเองนะนิวแล้วก็มาทำแต่อันนี้มันต้องเอามาปั้นมาผสมมานั่นมานี่
เสร็จเลยเนี่ยพอหลับไปชิมลูกไปชิมชิมดูนี่ชิมไม่เริ่มแบบแซ่บแซ่บ ชิมดูไส้ลาแซ่บป่ะ
โอ้ยร้อน
ฮ้อน
ร้อนอ่ะ
เป็นไงคะ
ดีครับรู้สึกถึงสุขภาพดีนะ ไม่มันไม่อะไร เหมือนกินผัก
ทอดเนาะ เบาๆ vegetable
ข้าวโพ